ประเทศในทวีปเอเชียที่มีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศมากที่สุดข้อมูลของเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสาม โดย ไอ เอ็ม เอฟ หรือ International Monetary Fund กองทุนการเงินระหว่างประเทศประเทศจีนมูลค่าทุนสำรอง สามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับหนึ่งของโลกจีนเป็นประเทศที่มีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกมาโดยตลอดเงินสำรองของประเทศประกอบ ด้วยสกุลดอลลาร์สหรัฐและสกุลเงินหลักอื่นๆเงินสำรองดังกล่าวได้รับการจัดการโดยธนาคารประชาชนจีนและมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการรักษาเสถียรภาพของอัตราแลกเปลี่ยนและสนับสนุนการค้าภายนอกของประเทศ สอง ประเทศญี่ปุ่นมูลค่าทุนสำรอง หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐอันดับสองของโลกญี่ปุ่นเป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศจำนวนมากโดยส่วนใหญ่เป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐและยูโรเงินสำรองได้รับการจัดการโดยธนาคารแห่งประเทศญี่ปุ่นและมีบทบาทในการรักษาเสถียรภาพของเงินเยนและสนับสนุนนโยบายเศรษฐกิจและการเงินของประเทศ สาม ประเทศอินเดียมูลค่าทุนสำรอง หกแสนสองหมื่นสามพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอันดับสี่ของโลกทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของอินเดียมีการเติบโตที่โดดเด่นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทุนสำรองนี้ถือโดยธนาคารกลางอินเดียประกอบด้วยสกุลเงินต่างๆและทองคำเงินสำรองที่เพียงพอเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการจัดการการค้าภายนอกของประเทศการสร้างสภาพคล่องและการสนับสนุนเสถียรภาพของเงินรูปีอินเดียสี่ ประเทศไต้หวันมูลค่าทุนสำรอง ห้าแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับหกของโลกไต้หวันมีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศที่สำคัญเพื่อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและสนับสนุนนโยบายการเงินเงินสำรองได้รับการจัดการโดยธนาคารกลางแห่งสาธารณรัฐจีน ไต้หวัน ซึ่งรวมถึงสกุลเงินและสินทรัพย์ต่างๆ ห้า ประเทศซาอุดีอาระเบียมูลค่าทุนสำรอง ห้าแสนแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐอันดับเจ็ดของโลกเนื่องจากเศรษฐกิจที่พึ่งพาน้ำมันทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของซาอุดีอาระเบียจึงได้รับอิทธิพลจากราคาน้ำมันประเทศนี้มีทุนสำรองไว้เพื่อจัดการเสถียรภาพทางการคลังและสนับสนุนเงินริยาลของซาอุดีอาระเบียหน่วยงานการเงินของซาอุดีอาระเบีย ซอเมกจัดการเงินสำรองเหล่านี้หก ประเทศเกาหลีใต้มูลค่าทุนสำรอง สี่แสนแปดหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับแปดของโลกเกาหลีใต้มีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศจำนวนมากเพื่อรับรองเสถียรภาพทางการเงินและจัดการความผันผวนของเงินวอนเกาหลีเงินสำรองได้รับการจัดการโดยธนาคารแห่งเกาหลีและประกอบด้วยสกุลเงินต่างๆที่สำคัญระดับโลก เจ็ด ประเทศสิงคโปร์มูลค่าทุนสำรอง สามแสนสี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับเก้าของโลกทุนสำรองเงินตราต่างประเทศของสิงคโปร์ได้รับการจัดการโดยธนาคารกลางสิงคโปร์ มอส เงินสำรองมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนเสถียรภาพของเงินดอลลาร์สิงคโปร์อำนวยความสะดวก แปด ประเทศไทยมูลค่าทุนสำรอง สองแสนสองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับสิบห้าของโลกประเทศไทยมีทุนสำรองเงินตราต่างประเทศเพื่อสนับสนุนนโยบายการเงินอำนวยความสะดวกทางการค้าระหว่างประเทศและรักษาเสถียรภาพค่าเงินบาทธนาคารแห่งประเทศไทยบริหารจัดการเงินสำรองเหล่านี้ซึ่งรวมถึงสกุลเงินต่างๆและทองคำ